โอเคสวัสดีค่ะนักเรียน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณม.6 นะคะ ครูจะเน้นไปด้านการทำ Portfolio นะคะ เพราะว่าวิทยาการคำนวณม.6 ก็คือการนำความรู้ด้าน IT เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการ สร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ แชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะโอเค ในหน่วยย่อยการเรียนรู้ที่1นะคะ ครูจะสอนนักเรียนนะคะทำ Portfolio ซึ่งบางคนอาจจะเริ่มแล้ว บางคนเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาให้ครูดูแล้วก็ยินดีด้วยนะลูกนะ เก่งมากค่ะ หนูไปเร็วกว่าเพื่อนมากเลย แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำ Portfolio นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้อย่าง มีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนถามตัวเองค่ะ ว่านักเรียนนะคะ อยากเรียนคณะอะไร นะคะ อยากเรียนคณะอะไรและมหาลัยอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นตัว กำหนดนะคะ กรอบการทำ Portfolio ของเราเนี่ยให้แคบลง แล้วก็เราจะสามารถออกแบบได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างที่สองนะคะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าอยากเรียนคณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไรนะคะ สิ่งที่นักเรียน ต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมอีก2อย่างก็คือเกณฑ์ ที่ มหาลัยหรือคณะของนักเรียนเนี่ยกำหนดนะคะ เพราะว่าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นจำนวนหน้าบางมหาลัยเขากำหนดนะ แล้วก็หัวข้อนะคะว่าต้องการ เกียรติบัตรต้องการดูกิจกรรมด้านอะไรบ้าง เช่นด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านการเป็นผู้นำอะไรแบบนี้ค่ะ ครูเคยดูของ เพื่อนเรานะคะ นุสรีเนี่ยทำเสร็จแล้วนะ ของเขาจะเป็นพยาบาล ก็จะมีหัวข้อที่กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปศึกษาเองนะ โอเค ในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนรู้หรือว่ายังไม่รู้ก็ตามนะคะ ครูจะเริ่ม อันแรกนะคะ ครูจะเริ่มให้นักเรียนทำสิ่งที่เรียกว่านี้ค่ะ เราจะเริ่มออกแบบหน้าปกกันนะคะ เราจะเริ่มออกแบบหน้าปกกันนะคะ วิธีการนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดแอป Canva นะคะ ครูดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ ขออนุญาตล็อกเอาท์นะคะ โอเคค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาปุ๊บนะคะ ให้นักเรียนกดสมัครหรือว่าลงทะเบียนนะคะ ซึ่งของครูเนี่ยสมัครไว้แล้วนะคะ ถ้าของนักเรียนยังไม่สมัครนะคะ ให้หาคำว่าลงทะเบียนด้วยอะไร Facebook ก็ได้ Google ก็ได้นะคะ ครูจะขอเลือกลงทะเบียนด้วย Google นะคะ เพราะว่า Facebook ครูจำรหัสไม่ค่อยได้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็เลือกบัญชีนะคะ ครูจะเลือกลงทะเบียนด้วยบัญชีของโรงเรียนที่เป็น Google นะคะ จากนั้นนะคะ มากดเปิดตรงนี้ค่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย กดเปิดนะคะ โอเคค่ะ เมื่อได้มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นค่ะ เราจะเดี๋ยวครูจะสอนตอนทำนะคะ ให้ไปที่ช่องค้นหานะคะ ให้นักเรียน search คำว่า magazine ค่ะ เพราะ magazine เนี่ยเป็นหน้าปกที่สวยที่สุดแล้วนะคะ MAGAZIN Magazine นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ มันก็จะขึ้นแม่แบบมาให้เยอะมากนะคะ อยู่ที่นักเรียนนะคะ ถ้าสายแนวจะไปสายสุขภาพนะคะ นักเรียนก็อาจจะมาสีขาวๆแบบนี้เนาะ ถ้าสายกีฬานะคะ ดูแบบ เข้มแข็งนะคะ ก็อาจจะมาสายนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครจะไปสาย ชมพูนี่ออกแนวแบบนิเทศอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ สีคณะก็มีผลนะนักเรียนไปศึกษาเรื่องสีคณะนะคะ สมมตินะคะว่าครูชอบแบบ ครูอยากไปสาย นี่ครูชอบอันนี้นะคะ นักเรียนก็คลิกเข้าไปเลยค่ะลูก ก็จะมาเป็นแม่แบบมาให้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำแล้วก็ครูจะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือ 1 การเปลี่ยนข้อความ อันที่2นะคะ การเปลี่ยนรูปนะคะ อันที่3 การเปลี่ยนสี แล้วก็การเพิ่มองค์ประกอบนะคะ เรามาดูก่อนนะคะ 16 เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ Portfolio แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยน 16 นี้เป็นคำว่า Portfolio นะคะ พอพิมพ์ใหญ่หมดสวยนะคะ Portfolio นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามันล้นใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถกดแช่ตรงนี้นะคะ เพื่อปรับได้นะคะอันนี้ปรับยังใหญ่อยู่นะคะ นักเรียนก็คลุมดำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะคะ ตอนนี้125ครูว่าสัก80สวย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนอยากจะดึงเข้ามาตรงกลางก็ได้นะลูกเนี่ย ดึงเข้ามาตรงกลาง ดึงแล้วแต่ว่าหนูอยากอยู่ตรงกลางหรือว่าชิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฟอนต์ก็เช่นกันนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ก็ double click นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ นักเรียนนี่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ฟอนต์จะชื่อ Railway Heavy นะคะ นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสมมติครูชอบ ครูอยากได้ฟอนต์ที่ดูทางการนิดนึง แต่ไม่ได้ดู จงใจเกินไปนะคะ กว่าจะเลิกใบจามจุรีก็ประมาณนี้ เปลี่ยนสีก็ได้นะคะ สมมติฟอนต์สีฟ้า ก็จะเป็นสีฟ้านี่ค่ะ อยู่ที่นักเรียนเนาะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ อัปโหลดรูป เพื่อจะเอามาแทนที่นางแบบคนนี้นะคะ ให้นักเรียนไปตรงนี้ค่ะ อัปโหลดนะคะ ไปที่อัปโหลดนะคะ คลิกปุ๊บนะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกอัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกรูปภาพมา1อันค่ะ ที่นักเรียนต้องการอัปโหลดนะคะ สมมติครูจะเลือกนางแบบคนนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ โอเค เมื่อนักเรียนได้รูปที่นักเรียนต้องการอัปโหลดแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเขามาไว้เลย เอาเดี๋ยวครูเอารูปครัวนี้ดีกว่า ค่ะ กดแช่นะคะ ก็ตึ๊ดวางปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้ค่ะ นี่ ก็จะขึ้นมาแล้วเนาะ ต่อไปทีนี้นะคะ สมมติอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังครูอยากจะคุมโทนให้เป็นแนวเย็นๆนะคะ จะเปลี่ยนสีตัวเนี้ย เป็นสีโทนเย็นนะคะ นักเรียนก็คลิกที่วัตถุที่นักเรียนต้องการเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็มันจะขึ้น ดูมุมบนตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็กดคลิกนะคะ แล้วก็เลือกสีที่นักเรียนต้องการนะคะ สีฟ้านี่ครูก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาและก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่นะคะทีนี้ เราจะมาเปลี่ยนหน้าปกนะคะเนี่ยขยายข้างล่างนะคะถ้าต้องการซูมตรงไหนนะคะโอเคหน้าปกนะคะนักเรียน ควรจะมีคำว่า Portfolio แล้วก็มีชื่อนะคะตรงนี้นะคะครูจะเปลี่ยนเป็นชื่อของครูนะคะ มูณีเราะห์ มะนุง อุ้ย ผิดนะคะ ที่นักเรียนนะคะว่าจะใช้ภาษาไทยว่าจะใช้ภาษาอะไรนะคะนี่มูณีเราะห์ มะนุงนะคะแล้วก็มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย มานังซาตา วิทยามานี่ค่ะ นายจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ก็เปลี่ยนเองนะ ทีนี้ ค่ะดูนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่รู้สึกไม่โดดเด่นนะคะนักเรียนอยากจะเพิ่มสีพื้นหลังเขาก็ย่อมทำได้นะคะนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็คลิกวัตถุนะคะแล้วก็ ไปที่จุด3จุดนะคะลองหาดูเนาะเนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะว่า จะให้มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างของครูครูต้องการพื้นหลังค่ะ อ้าวพื้นหลังไม่ขึ้นนะคะ โปร่งใส พื้นหลังในสีพื้นหลังแล้วนะ เดี๋ยวครูหาให้ก่อนนะคะนักเรียนปกติเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะคะเนี่ย โอเคมันเปลี่ยนได้หรือว่านักเรียนจะเพิ่มเป็นองค์ประกอบก็ได้นะคะตรงนี้ นี่ ถ้าต้องการให้แบบชื่อโดดเด่นนะคะ อยู่ที่นักเรียนออกแบบก็ดึงให้สวยๆแล้วกันเนาะนี่ครูทำแบบรีบๆนะคะ แล้วก็สมมติถ้านักเรียนต้องการอยากลบอะไรรู้สึกว่าตรงนี้รกไปนะคะนักเรียนก็คลิกวัตถุตัวนี้นะคะแล้วก็กดถังขยะนะคะนี่ถังขยะตรงนี้นะคะ ปึ๊ด ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้อความนี้หนูไม่ต้องการหนูไม่รู้จะใส่อะไรแล้วหนูก็กด delete เข้าไปนะคะ clean clean พื้นหลังหนูอยากได้เป็นสีอะไรมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะตรงนี้ พื้นหลัง นี่ค่ะ สีพื้นหลังต้องการเป็นสีเทา แล้วแต่เนาะ แต่ครูว่าขาวสวยสุดนะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะสมมติหน้าปกครูเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อนักเรียนครูลืมบอกว่าถ้านักเรียนต้องการเพิ่มองค์ประกอบอื่นก็ได้ตรงนี้นะคะแต่อย่าเยอะเกินนะนักเรียนให้มันเป็นแบบมินิมอลที่สุดนะคะเป็นแบบเรียบง่ายแต่ อะไรนะ ไม่ดูรกเกินไปอะค่ะอันนี้รกนะคะแบบนี้ ดูรกนะคะนักเรียนก็กด delete ได้เลยนะคะ หายค่ะ อนุญาตค่ะโอเค ก็อย่าให้รกเกินนะคะที่ครูจะบอกก็คือตรงองค์ประกอบเนี่ยนักเรียนสามารถมาเอาอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปต้องการบันทึกรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนกดตรงนี้ค่ะแชร์นะคะ แล้วก็เขาต้องการถามว่าบันทึกเป็นยังไงนะคะให้นักเรียนกดบันทึกเป็น รูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องการแชร์กับใครไหมครูไม่ต้องการนะคะ ก็กด โอเคเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ก็อัปโหลดส่ง ให้ครูนะคะ อัปโหลดส่งให้ครูนะคะ ก็เข้าแชทม.6 ของเรานะคะม.6 อยู่ไหนม.6 Classroom ม.6 นะคะ นักเรียนก็อัปโหลดรูปนี้ใส่เข้าไปอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ส่งหน้าปกมาหนึ่งหน้าปกนะคะ ใครส่งในคาบก็ได้คะแนนเยอะนิดนึงนะคะ ใครที่ทำไม่ทันนะคะ ครูให้เวลาส่งจนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะโอเคค่ะสำหรับคาบวันนี้มีอยู่คาบหนึ่ง มันไม่พอถ้าครูจะไลฟ์วิดีโอสอนนะคะ ครูก็เลยจะอัดคลิปสอนประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ